สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้อยู่พญาเต่างอยนะคะ นี่นะคะ เรามาทำธุระก็เลยแวะค่ะนะคะ ชมนะคะ ความสวยความงามที่นี่นะคะ เพราะว่านี่นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ขึ้นชื่อเลยนะคะพญาเต่างอยนะคะ แม่ก็จะมาดูฝั่งทางนี้บ้างค่ะทุกคนนะคะ โอ้โห ถ้ามันออกดอกนี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นนะคะ ดาวเรืองนะคะ สุดขอบเลยนู่นนะคะ แล้วก็มองไปฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะมีนะคะ ก็จะเดินจุดกันเลย ตอนนี้เขาทำสะพานแล้วค่ะนะคะ ก็จะสะดวกนะคะในการเดินทางข้ามฝั่งนะคะ จากฝั่งทางนี้พญาเต่าไปฝั่งนะคะ วัดตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะเจดีย์นู่นอืมพระธาตุนะคะ ตรงนู้นค่ะ พระธาตุอยู่ฝั่งอีกฝั่งนะคะ เป็นวัดอยู่ที่เต่างอยนะคะ อยู่ทางนู้น อยู่ที่ไอฝั่งนู้นค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีสะพานด้วยนะคะ นี่ โอ้โหนะคะ สามารถเอาจักรยานขี่มาได้เลยนะคะนั่นไง เห็นคุณยายลัดมาตลาดนะคะ เอาของมาขายได้แถวนี้ด้วย สุดยอดเลยค่ะนะคะ ข้ามได้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะคะ ก็จะมีจุดนะคะ ถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยนะคะ ที่เต่างอยก็ นี่นะคะ สะพานเดี๋ยวเราขึ้นนะคะ ทุกคนมีบันไดสามขั้นนะคะ โอ้โห แพงพวยสวยมากเลยค่ะ ของคุณแม่ก็กำลังขยายพันธุ์นะคะ เริ่มเยอะแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็จะขึ้นไป โอ้โห เดี๋ยวจะพาชมนะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ ทุกคน นี่นี่นะคะ ก็จะสวยมากเลย สวยมากๆนะคะ ได้ได้ฟินเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ จะมีพญานาคด้วยนะคะ มาจ้านะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โหลำตัวยาวมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ทองเนาะม่วงๆด้วยค่ะ ก็จะมีสามสีนะคะ พญานาคนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้านะคะ โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันค่ะ โอ้ สีเขียวนี่สวยจังเลยนะคะ นี่ทุกคน แม่เห็นสีเขียวนี่ สวยมากเลยค่ะ สะพานบุญพญาเต่างอยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ จังหวัดสกลนคร สกลนครก็จะขึ้นชื่อนะคะ ในด้านแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผาแด่นนะคะ หรือว่าวัดพระธาตุนะคะ เชิงชุม ก็หลายๆที่ แล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นที่โคกหนองนาลุงก็ได้นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันสวยมาก โอ้ งามหลายค่ะ งามหลาย เดี๋ยวไปดูพ่อก่อนนะคะ อันนี้เป็นบันไดทางข้ามไปนู่นนะคะ เขาเรียกว่าทางไปนมัสการพระธาตุเต่างอยนะคะจะอยู่ฝั่งนู้น ป๊าดอลังการจังเลยค่ะ เอฟ ซี อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ เอฟ ซี คุณแล้วคุณพ่อนะคะ พ่อนิ่มก็จะอยู่ตรงนู้นค่ะ เพื่อนกำลังถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ป้าทีโท อะไรจะสวยขนาดนี้นะคะ นี่ มองมาฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะป้าดงามหลาย นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลานะคะ ที่เราจะไปซื้อนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้ โอ้โห ฝั่งนู้นน่าจะมีอะไรนะคะนะ เวทีนะคะ เอฟ ซี เวที เดี๋ยวต้องไปถามพ่อก่อน นู่นเขากำลังนะคะ เอฟ ซี เห็นไหม เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูนะคะ ก็มันไกลเนาะ นี่นี่นี่ค่ะกำลังตั้งเวทีนะคะ น่าจะมีประกวดอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะนะคะ จะทำเวทีประกวด อะไรเนาะ แข่งอะไรแล้วยังไม่รู้ค่ะนะคะ ไหลเรือไฟหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรารอชมกันค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ นู่นคุณพ่อก็เอาละคราวนี้นะคะ ก็ถ่ายไปนะคะ นี่นะคะ นู่น เพราะว่าถ้าเรามาแล้วก็นะคะ คุณพ่อมาแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สวยมากเลยนะพ่อ มามามาคุณพี่
พญานาคน้อย
โมได้น้อยเลย <laughs> นะคะ นี่ไป
พญานาคยาวอยู่เลย
สุดยอดเลย ยาวมากเลย นี่นะคะ ยาวถึงยาวมาก นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี โอ้ยคุณยายมาขายหน่อไม้นั่นน่ะ เห็นแกนี่แหละแม่ถ่ายอยู่เพิ่นจะข้ามสะพานมานี่เลยพ่อ มาซื้อ ก็เลยง่ายหน่อย แล้วก็หาตื่มเอา โอ้โห จุดเซลฟี่ นี่แต่หมองงามๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรอบๆอีกนะคะ นี่ สวยนะคะ นี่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 นะคะ ก็งามเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็จะเลาะชมนะคะ บรรยากาศบางที่ก็เขาก็จะเปิดเพลงนะคะ แต่มานี่ก็ดีค่ะ ไม่ได้มีเสียงเพลงเสียงเพลงอะไร จุดนี้เขาก็จะตั้งเต็นท์ให้คนขายลอตเตอรี่กันนะคะ นี่ ก็จะให้ทำเป็นจุดนะคะ ถ้าใครต้องการเสี่ยงโชคก็มามุมนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห มีแต่แนวคักๆ โอ้ เต่านะคะ เอฟ ซี นี่น่ารักมาก จุดเซลฟี่แต่ละที่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เราก็จะมาเซลฟี่นะคะ กับพญาเต่านะคะ โอ้โห น่ารักมากเลย เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดต้นมงต้นไม้นะคะ เป็นแผนกแผนกไป โอ้โห อันนี้นะคะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ เขาปลูกใส่ท่อนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ได้มีความรู้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำที่บ้านไร่บ้าง อันนี้มะนาวแป้นพิจิตรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าลูกดกมากเลย ดกถึงดกมากเลยนะคะ นี่ มีแค่ต้นเดียวนั้นก็กินทั้งปีนะคะ ทุกคน โอ้โห สวยมาก มีล้อเกวียนด้วยนะคะ สามารถมานั่งถ่ายรูปได้ค่ะทุกคนนะคะ มีแต่อันสวยๆงามๆ นี่ค่ะ ด้านหน้าของคุณแม่ก็เป็นอาคารที่คุณแม่บอกนะคะ มาซื้อน้ำดงน้ำแดงนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้องค์ปู่ก็จะเข้าตรงนี้นะคะนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ คุณแม่ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ